เฮ้ยไอ้มิน เดี๋ยวมึงก็อ้วนหรอกเอามานี่เดี๋ยวกูกินเอง
เอ้ยไม่เอาโอ้โห
โอ๊ยหยุดสักทีไอ้สองคนนี้
ไอ้มิน
นี่โตกันแล้วยังมันทะเลาะกันอีกพอได้แล้ว
ถ้าพวกผมโตแล้ว แล้วป้าจะดุใครล่ะครับ
ไอ้พัดเล่นซะหน้าความเฉียว ไอ้พัด แกก็ไม่รู้จักโต อามินส่วนแกตอนนี้เป็นดาราดังแล้วไปรับแขกเถอะไป
โอ้ยป้า ผมจะไปสนใจใครมากกว่าครอบครัวผมนะครับ
เดี๋ยวนะไอ้มิน นี่มึงปากหวานหวังผลอะไรปะเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ กูก็แค่ไม่อยากพลาดอะไรไปแล้วอะ ได้โอกาสอีกครั้งกูก็แค่อยากรักษาไว้อะ
รักษาอะไรวะ
มึงกับป้าไง
แกไม่ได้เป็นหมอแกเป็นดาราโอ้ยจะมารักษาอะไรกัน
โอ้ยนี่ก็ shot feel เก่งที่สุดเลย
แหมกำลังสวมบทบาทอย่างเงี้ยเหรอคุณหมอคะคุณหมอช่วยตรวจหน่อยได้ไหมคะอย่างเงี้ยเหรอ
แขกบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยนะครับป้าจิ๊ด
ตายแล้วขอมือหน่อยค่ะคุณธาดาจับป้าไว้ทีค่ะ ตอนนี้ป้าตัวจะลอยแล้วค่ะคุณธาดา ป้าต้องขอบคุณคุณธาดามากกว่านะคะ ถ้าไม่ได้คุณธาดาป้าก็คงไม่ได้เข้าสู่วงการ
มายา
วงการทำอาหารก็พอ มายาอะไรหรอ